วันอาสาฬหบูชา ปีพุทธศักราช 2568 ตรงกับวันไหน วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี
โดยในปีพุทธศักราช 2568 ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568
คำว่าอาสาฬหบูชามาจากภาษาบาลี ประกอบด้วยคำว่าอาสาฬหะแปลว่า 8 และคำว่าบูชา คือการบูชา ดังนั้นวันอาสาฬหบูชา จึงหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือน 8 วันอาสาฬหบูชา เป็นการบูชาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในวันเพ็ญเดือน 8 ที่สำคัญดังนี้ ข้อ 1 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ซึ่งประกอบด้วยหลักธรรม 4 ประการที่เรียกว่าอริยสัจ 4 ได้แก่ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ข้อ 2 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเริ่มประกาศพระศาสนา ข้อ 3 เป็นวันที่เกิดอริยสงฆ์ครั้งแรก คือการที่ท่านโกณฑัญญะรู้แจ้งเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน จัดเป็นอริยบุคคลท่านแรกในอริยสงฆ์ ข้อ 4 เป็นวันที่เกิดพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา คือการที่ท่านโกณฑัญญะขอบรรพชา และได้บวชเป็นพระภิกษุหลังจากฟังปฐมเทศนาและบรรลุธรรมแล้ว ข้อ 5 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ปฐมสาวก คือการที่ท่านโกณฑัญญะได้บรรลุธรรม และบวชเป็นพระภิกษุ เป็นสาวกรูปแรกของพระพุทธเจ้า วันอาสาฬหบูชาจึงเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาแก่ชาวโลก เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก และเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์ 3
โดยวันอาสาฬหบูชา ปีพุทธศักราช 2568 ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 สวัสดีค่ะ